สวัสดีจ้า เป็นจั่งใดน้อพี่น้องสำบายดีบ่ หมู่เจ้าพากันสำบายดีบ่ ยายนาลีไปย่าง พาลิลลี่ไปย่างจ้า พาลิลลี่ไปย่าง อากาศพี่น้องจ้าเบิ่งโลด ยายนาลีทั้งถือกล้องทั้งอัน รีวิวให้หมู่เจ้าเบิ่ง เพื่อนสาวมาแล้วพุ่น เพื่อนสาวข่อย Hello, how are you? Good, good. Lovely day. Good sunshine. I video. I do YouTube video.
Video?
Yeah. I do YouTube, yeah.
Ah.
YouTube, you know YouTube? Yeah. You okay? Good, good. อันนี้แม่ใหญ่นี่เราเว้าภาษาบ่เป็นจ้า เพิ่นเว้าภาษาอังกฤษบ่ได้บ่เป็น เพื่อนสาวยายลี <laughs> เฒ่าคือกัน โอเค บ๊ายบาย บาย บาย เพิ่นเว้าภาษาอังกฤษบ่เป็น เพิ่นเป็นคนไอ้ประเทศไอ้ อิหยังนอ รัสวิเนียอีหยังนี่ล่ะพี่น้อง นั่นล่ะ ยายนาลีกะ ภาษาก็บ่เป็นแต่เพิ่นเว้าภาษาอังกฤษบ่ได้จักคำเลยเด้พี่น้อง เฮาสื่อสารภาษาอังกฤษกับเพิ่นเพิ่นก็บ่รู้เรื่อง โอ้หน้ากล้องข่อยคือมัวคือลางแท้พี่น้องเอ้ย หน้ากล้องยายนาลีมัวๆลางๆเบิ่งดู ข่อยรีวิวมื้อนี้อากาศดี แดด รีวิวให้หมู่เจ้าเบิ่ง มันสิย้อนแสงเด้ข่อยสิพาอีลิลลี่ไปย่างทะเล ไปย่างทะเล ยายนาลีไปย่างทะเลพาอีลิลลี่ย่างแต่เช้า วันนี้อากาศดีมากเลิศค่ะเลิศโอ้ย อยู่ในโฮมมึงดู อากาศบ้านข่อยเห็นบ่ แดดนึกว่าพี่น้องเอ้ยปกติ ซุปี ซุปีมันสิบ่แดดได้หน้านี่เดือนกันยาตุลานี่มันสิเริ่มเข้าหนาวแล้วเด้ ปีนี้ โลกมันเปลี่ยนไปเนาะ โลกเปลี่ยนไปมันก็เลยมาแดดแหม โอ้แต่ว่ามันแดดก็ดีกันล่ะแบบว่าไอ้ เฮาอั่นมื้อใดเห็นแดดมันก็สดชื่นนะพี่น้อง มื้อใดครึ้มอึคืออึคือหลายก็เศร้าหมอง ยายนาลีแต่งตัวแบบป่อนๆนี่พี่น้อง แดด ใส่เสื้อกันหนาวบ่ได้เด้อายเขา เออสิไปลงทะเล สิไปลงทะเลหรือสิไปไสก็ยังว่านี่ล่ะ ทะเลคนบ่หลายดอกเพราะว่ามันจั่งสิลมแรง มันสิไปทางพี่น้องลิลลี่บ่ต้องไปทะเลหรอกลูกปะ มันอันนั้น มันลมแหม มันลมแรงแม่บ่อยากพาย่างทะเล ยายนาลีก็สิพามันย่างที่แรกก็ว่าสิลงทะเลล่ะมันคือสิลมแท้ มันสิจั่งใด หลายใจแท้ มันสิลงทะเล ว่าซั่นลิลลี่ลงทะเลลิลลี่มาพี่ <laughs> เอ้ยจะเป็นหลายใจเว้ยยายลีนี่ลิลี่ว่าอีแม่นี่ก็เป็นหลายใจ เออสับสนว่าซั่นว่า โอ้ย ย้อนแสงแล้วบัดนี้ บ่ได้เอาแว่นตากันแดดมาบัดนี้ โอ้ย ถุงยางเก็บฉี่ลิลี่ก็เอามาปะ กล้องก็ยึกยักยึกยักเด้อพี่น้องขอโทษด้วยจ้า ยายนาลีก็คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่เฮ็ดจั่งใด มื้อนี้ก็อากาศดี เออยายนาลีก็สิมาเว้าว่าไปเมืองไทยไหมพี่น้องยายนาลีก็บ่รู้ดอก เดือนกุมภา ยายนาลีกลับเดือนกุมภาเนาะจ้ะโอ้ปวดแขนพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนแขนก่อนก็ปวดแขน เออมันจะย้อนแสงแน่ก็ขอโทษเด้อเบิ่งอันนี้เขามา เฮ็ดจับสลากอะพี่น้องเนี่ยป้ายอะนะ จับสลากวินกันผู้ใดวินก็ได้ เช็ด เออ ย้อนแสงเด้ ย้อนแสง อันหั่นละยายว่าสิยายนาลีกลับเดือนกุมภาพันธ์ กลับกุมภาบัดทีนี้ไอ้ ทางเมืองไทยน่ะ เพิ่นนั่นให้กักตัวบ่เหรอ Hello.
Hi, how are you?
How are you today?
Good, good, and you?
Lovely day. Yeah, I'm good.
Ah, brilliant.
Lovely day. Yeah.
Yeah. You're lucky.
Very good today. Yeah, lucky.
Very lucky.
Everyone happy.
Yeah.
<laughs> Okay, bye bye.
Have a nice day.
Bye. คนจุกหมาคือกัน คนจุกหมาคือกันพี่น้อง เขาก็ทักทายดีอยู่ เออ หั่นล่ะบัดทีนี้ก็เลยมาเว้าต่อเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็บ่รู้ดอกว่าเพิ่นกลับไอ้เพิ่นกักตัวบ่คือแต่เก่าบ่พี่น้องทางเมืองไทยอะ แต่ว่ายายนาลีได้ฉีดยาสองเข็มแล้วมีใบมีหยังเรียบร้อยพุ่นแล้วจ้า จะเอาไปโชว์เพิ่นคนต่างประเทศเข้าเมืองไทยได้กักตัวบ่พี่น้องผู้ใดไปเมืองไทยมาแล้ว ก็ตอบยายนาลีแหน่เด้อจ้า ยายนาลีบ่รู้เบิ่งข่าวอยู่ เบิ่งข่าวพ่อใหญ่ไปเบิ่งข่าวอยู่ ยายนาลีเบิ่งข่าวไอ้ เพิ่นข่าวน่ะว่า บ่กักตัวกันผู้ใดฉีดยาวัคซีนแล้ว สองเข็มน่ะข้อยก็บ่มั่นใจเนาะข้อยย้านข้อยไปตก ข้อยย้านข้อยไปตกอยู่อั่นพัทยา พอไปฮอดเมืองไทยแล้วเพิ่นสิส่งตัวข้อยไป ขังตัวอยู่พัทยา14มื้อครึ่งเดือนโอ้ยเสียเวลาตายเลยพี่น้องเอ้ย เออ ข้อยก็เลยคันบ่ได้กักตัวมันก็ดีตั่วไปกักตัวอยู่เรือนก็ได้ แต่เราว่าอั่น ไอ้แต่เราเอาใบไอ้เพิ่นว่าแต่ว่าเราเอาใบไอ้ฉีดยาวัคซีนไปบอกผู้ใหญ่บ้านคันเราสิออกไปไสจั่งซี้ก็ไปเซ็นไปลงหั้นแหม ว่าซั้นเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ ใครอยู่เรือนข้อยอะเรือนข้อยกับเรือนผู้ใหญ่บ้านติดกัน <laughs> ผู้ใหญ่บ้านนั่นอยู่หลังบ้านข้อยเดะเรือนผู้ใหญ่บ้านอยู่หลังเรือนข้อยหลังบ้านข้อยเลยพี่น้องย่างไปบ่พอสามก้าว ข้อยก็สิไปเซ็น คันข้อยสิออกไปไสไปไสข้อยก็ต้องไปเซ็นนะ ยายนาลีก็สิไปเซ็นบอกเพิ่นหั้นล่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ไปคันได้ไปถูกกักตัวอยู่ครึ่งเดือนข้อยก็บ่อยากไปแล้วเนาะ ไปเสียเวลา เราตั้งใจสิไปฮอดเรือนฮอดซานแล้วไปกักตัวนี่ข้อยก็บ่อยากไปเดะพี่น้องเอ้ย อากาศแหม โอ้ย หมาข่อยมื้อนี้มันเป็นหยัง เก็บขี้หมา <laughs> เก็บขี้หมาก่อนพี่น้อง เทิงอัดคลิป เก็บขี้หมา บ่เก็บบ่ได้ตัวขี้หมาบ้านนี้ บ่เก็บตำรวจมันก็จับโลดแหล้ว เลี้ยงหมาก็ต้องขยันเก็บขี้หมาพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยปวดแขน พาอีลิลลี่ไปลงทะเล สิไปรีวิวทะเลให้หมู่เจ้าเบิ่ง อากาศงามเลิศ อากาศดี อากาศดีคักมื้อนี้พี่น้อง เลิศเลิศเลิศ ไปสายรีวิวกะ โอ้ย งึกงึกงักงักอยู่พี่น้อง ขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ย กล้องข่อยมันบ่อันนี้ โอ้ย อันบ้านเพื่อนสาวข่อยนี่ คนไอ้ อันนี้เพิ่นอยู่ประเทศไอ้แอฟริกา เพิ่นอยู่ไสเนาะ เพิ่นปลูกดอกไม้งามงามหน้าเปิ้น หน้าบ้านเพิ่น ยายนาลีสิไปรีวิวให้เบิ่งพี่น้อง หน้าบ้านเพื่อนสาวข่อย เพิ่นไปไสบุ ข่อยสิไปรีวิวเบิ่ง ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว งามคักดอกไม้เพิ่นแหม พุ้นน่ะ ข่อยไปรีวิวให้เบิ่งพี่น้อง เออ เพิ่นก็สิบ่ว่าข่อยดอกเนาะ เห็นไหม งามบ่ งามบ่ เอ้า คือบ่เห็นล่ะพี่น้อง นี่ นี่ นี่เห็นบ่ ดอกไม้งามงาม พี่น้อง ดอกไม้งามคักอีหลีบ้านเพิ่นนี่ งาม บ้านเพื่อนสาวข่อยเด้อพี่น้อง ดอกไม้เพิ่นสวย ข่อยมักดอกไม้เพิ่น งามบ่ ดอกอีหยังบ่นี่ ข่อยว่ามันงามดี มันเป็นซ้อน เห็นบ่ งาม ยายนาลีว่ามันงามดี หมาข่อยก็ไปแล้ว <laughs> อีลิลลี่บ่รอแม่เลย ผัวข่อยก็สิมาย่างอยู่ดอก พ่อใหญ่จอน ลาวสิมาทีหลังข่อย ข่อยย่างก่อนลาว ข่อยบอกว่าเฒ่าข่อยไปก่อนเด้อซั่นดอก เออ ว่าซั่น โอ้ แดดมื้อนี้จักองศาเนาะ คือฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ปกติคันมันบ่แดดนี่ข่อยบ่นุ่งเด้อเสื้อรุ่นนี้ ปกติคันบ่แดดยายนาลีบ่นุ่งเด้อเสื้อรุ่นนี้พี่น้อง ผู้ใดขี่จักรยานกายไปก็สิว่าอีนี่ผีบ้าบ่ เว้าอยู่ผู้เดียว บ่ได้ผีบ้าดอกจ้ะ ยายนาลีเฮ็ดยูทูบจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย ยูทูบอันที่ข่อยเฮ็ดไปไอ้รอบก่อนนั่น คนติดตามบ่แม่นหลายร้อยแล้ว เอาลิลลี่คือขี้ดุแท้ลูก ขี้ว่าซั่นบัดนี้ ท้องเสียติ ขี้ดุแท้ มื้อนี้ก็สิไปลงทะเลหน่อยหนึ่งก็บ่ไปลงหลายดอกพี่น้องจ้า เออ อากาศดีเขาก็แฮปปี้กันเนาะ อากาศดีคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเด้พี่น้อง ได้ดีค่ะ อย่าว่าแต่เขาเถาะ อย่าว่าฝรั่งเถาะ มื้อใด แดดมื้อใดครึ้มๆนี่หน้าเหี่ยวกันนี้ฝรั่ง คนไทยก็หน้าบูด มื้อใดอากาศดีแดดๆนี่โอ้ย โลกนี้คือโสภาแท้ว่าติ อันพ่อใหญ่หนิงหน่องอันแหม เออตะกี้ยายนาลีเบิ่งตลกพ่อใหญ่หนิง โลกนี้คือโสภาแท้ว่าติคันมื้อใดแดด อยู่เมืองนอกว่า ถ้าอยู่เมืองไทยก็แล่นเข้าฮ่ม มันคือร้อนแท้ว่าติ ถ้าอยู่เมืองไทย <laughs> ถ้าอยู่เมืองนอก อากาศมื้อนี้คือโสภาแท้ว่าติ พี่น้องเป็นป่า เป็นป่าเป็นอันนี้แล้วนักลัดดงลัดป่ามาแล้วข่อย โอ้ยร้อนร้อน ลัดป่าลัดดงมาแล้ว ตาก็เขซ้ายเขขวาเด้พี่น้อง มันร้อนข่อยลืมไอ้นั่น ข่อยลืมแว่นกันแดด ฟ้าวแต่นำหมาหลาย ลืมหมดแว่น โอ้ย เมื่อย ผัวข่อยก็ย่างมานี่ล่ะสุเทีย พากันลัดดงลัดป่ามานี่ข่อยสิรีวิวให้เบิ่งนี่ มันเป็นเขาลำเนาไพร คนทะเลเดี๋ยวข่อยสิไปรีวิวทะเลหมู่เจ้าเบิ่ง ข่อยก็มาย่างซุมื้อซุมื้อแต่กี้ พาลิลี่ย่าง ช่วงโควิดข่อยบ่ค่อยได้มาดอก เพราะว่า อัน โอ้ยร้อน ร้อนหน้า แดดคักหลาย ช่วงโควิดข่อยบ่กล้ามาย่างทะเลอะพี่น้อง เออ เดี๋ยวลงทะเลกันบ่มีหมาข่อยสิปล่อยลิลี่ ปล่อยเสือกมันลิลี่ ลิลี่ wait มามีก่อน wait มามีก่อน wait เนาะ wait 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 ข่อยสิปล่อยเสือก ปล่อยเสือก ไป ปล่อยมันไปบัดนี้ ยายนาลีข่อยบ่ได้ดึงมันหิมะ เฮ้ยโอ้ย มันผู้ใดเทวดาพระเอกขี่ม้าขาวมาบัง ขี่เมฆให้แล้วขี่ฟ้าให้แล้ว <laughs> อยู่เมืองไทยมันไปเก็บเห็ดกันเว่นๆ เอ้ามาข่อยโอ้นี่ อยู่เมืองนอกกับมาย่างทะเลกับอีลิลลี่ยายลีก็เลย โอ้คนบ่มีดีไป พูนคนอยู่นำคนหลายพี่น้องมึงดู โน wait wait มามีก่อนลิลลี่ wait มึงก่อนสิรีวิวมึงเจ้าลิลลี่ wait มามีก่อน มากันหลายเด้อพี่น้องลม เจ้าเบิ่งลมอากาศ วิวทะเล wait มามีก่อนลูก งามบ่จ๊ะ บ้านข่อยมันติดทะเลพี่น้อง งาม เอามาข่อยว่าทาข่อยแล้วบัดนี้ ไปแล้วอีลิลี่ ลิลี่ ลิลี่ เวทมามีก่อน พูดน่ะ มันฟ้าว พูดเห็นบ่ เออ เห็นบ่พี่น้อง วิวสวยบ่จ้ะ ลิลี่ฮะ no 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 เวทมามีก่อน เวทเวทเวทหมาหลายหมาหลายปล่อย no no หมามันหลายปล่อยบ่ได้ ใส่กุญแจ ใส่กุญแจคอมัน งามบ่พี่น้องจ๋า เอ้ย เห็นบ่ ยายนาลีสิมารีวิว ไป บ้านข่อยติดทะเลยามคนและคนก็บ่หลายดอก คนบ่หลายนี่นี่เห็นบ่ โอ้ย ตะมันย้อนแสงตัวพี่น้อง ยายนาลีเซ็ตกล้องใหม่ เวทมามีก่อนลิลิ เวทมามีก่อน เวทมามีก่อนลูก ผู้เฒ่ามีแต่ผู้เฒ่าละย่าง มื้อเสาร์อาทิตย์กับเด็กน้อยหลาย นี่พี่น้อง ยายนาลีลงมาแล้วนี่ นี่น้ำทะเล นี่ละจ้าทะเลบ้านยายลีพี่น้อง งามบ่ สุดสายหูสายตา รีวิวให้เบิ่ง ทั้งนี้ก็สุดสายหูสายตา คนก็บ่หลายเด้ ซุเที่ยคนหลาย มื้อนี้คนบ่หลายพี่น้องบ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์ คันเสาร์อาทิตย์คนสิหลาย เสาร์อาทิตย์คนสิหลายคลิปยายนาลีก็ยาวแล้วคลิปนี้ยายนาลีก็ฝาก FC ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ยายนาลีเว้าอีหยังผิดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ผู้เฒ่า ยายนาลีเฒ่าแล้วก็เว้าหลงๆลืมๆอย่าถือสาผู้เฒ่าเด้อพี่น้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆจ้าถ้าเว้าอีหยังผิดไปก็ได้ขอให้ FC ของยายนาลีร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทั่วหน้า ทั่วโลกเด้อทั่วหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายนาลีก็ให้รวยๆปังๆเด้อจ้าเด้อยายนาลีก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดช่องของยายนาลีนำเด้อจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องของยายนาลี ร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย